ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าผู้ทรงสมควรรับการสรรเสริญ ข้าพเจ้าได้ทรงโปรดรับพระเกียรติผ่านชีวิตเราในการหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันผ่านพระคำของพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะไม่เป็นเพียงแค่ความรู้ความเข้าใจเท่านั้น แต่ขอเปลี่ยนแปลงลักษณะชีวิตของผู้ทาสของพระองค์ทั้งผู้สอน แล้วก็พี่น้องทุกคนที่รับฟังร่วมกันในกลุ่มไลน์นี้ขอพระเจ้าได้สถิตอยู่ด้วยตลอดทั้งในการ อัด วิดีโอเพื่อจะเป็นพรแก่พี่น้องในการรับฟังนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรสถิตอยู่ด้วยในนามพระคริสต์เจ้าเอเมนนะครับ ก็ เป็นหัวข้อใหญ่จริงๆก็คือหัวข้อชีวิต ที่สำแดงผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นก็คือโดย จะเห็นภาพของพระเยซูคริสต์ที่สำแดงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดเรียงนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทบทวนไปหัวทีละเรื่อง อาจจะไม่ได้เริ่มต้นที่ความรักหรือความชื่นชมยินดีนะครับ แต่มา เมื่อวันก่อนคือขึ้นต้นด้วยเรื่องของผลพระวิญญาณเรื่องสันติสุขนะครับ พอดีบทเรียนมันจะมีเรียงไม่ได้ไม่ได้เรียงไว้ก็เลยผมเอาบทเรียนเรื่องของ เรื่องของหัวข้อสันติสุขขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เราเออเมื่อวานก่อนนะครับ เราเรียนเรื่องสันติสุขนะครับ ก็คือจิตใจที่สงบปราศจากความว้าวุ่น เพราะการต่อสู้ในจิตใจนะครับ ซึ่ง ก็ได้เห็นท่าที ของพระเยซูคริสต์ในภาคปฏิบัติจึงสังเกตว่าท่าทีของพระองค์นั้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือเมื่อพระองค์เต็มล้นด้วย การสันติสุขแล้วพระองค์ก็ เป็นไงครับพระองค์สำแดงออกเป็นการเชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเสมอนะครับ แล้วก็ มีความสัมผัสสนิทสนมนะครับ อันนี้ผมทบทวนให้ฟังสั้นๆนะครับ พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความเชื่อวางใจในพระเจ้า เมื่อเราชีวิตเราเต็มล้นด้วยสันติสุข เราก็จะเกิดความไว้วางใจ อันที่สี่ก็คือพระองค์มอบถวายชีวิตให้กับพระเจ้าทำให้เราเองก็มีสันติสุขนะครับ นี่คือภาพของพระเยซูคริสต์ที่เป็นแบบอย่างนะครับ นั้นอันที่ห้าคือพระองค์ทรงเต็มไปด้วยความรักต่อผู้อื่น เมื่อเราเต็มล้นด้วยสันติสุข ความรักที่เราสำแดงต่อผู้อื่นก็สำแดงง่ายๆนะครับ เราไม่มีความกระวนกระวายใช่ไหมครับและจึงสำแดงออกมานะครับเป็นความรัก วันนี้เป็นผลของพระวิญญาณประการที่สี่นะครับ ในเรื่องของความอดกลั้นใจนะครับ ความอดกลั้นใจนะครับ ความอดกลั้นใจก็คือความ อดทน ต่อความโกรธ และก็ความเจ็บปวดได้โดยไม่ตอบโต้นะครับ ความอดกลั้นใจคือความอดทนต่อความโกรธและความเจ็บปวดได้โดยไม่ตอบโต้นะครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สี่บอกว่าความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวใช่ไหมครับและในข้อความหนึ่งในตรงนี้ก็คือความรักนั้นก็อดทนนานซึ่งคำว่าอดทนนานก็คืออดกลั้นใจนั่นแหละนะครับอดทนนานในภาษากรีกก็คือมาโครโทเมียนะครับมาโครโทเมีย ก็คือการอดทนต่อความหยุมหยิม หรือการยั่วยุอารมณ์ของผู้อื่นนะครับโดยตระหนักว่าพระเจ้าทรงอดทนยาวนานกับเรานะครับพระเจ้าก็อดทนยาวนานกับเราเหมือนกันหมายถึงว่าการอดทนต่อปัญหา และอุปสรรคในชีวิตนะครับโดยไม่บ่นต่อว่าหรือหงุดหงิด แต่ยังชื่นชม ยอมต่อพระเจ้าในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และส่งผลให้ได้รับสิ่งดีจากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นยกตัวอย่างเช่นถ้านึกถึงตอนนี้ก็คือนึกถึงโยบใช่ไหมครับโยบก็เป็นคนหนึ่งที่อดทนต่อการถูกทดลองนะครับซึ่งเจอพระ เจอเอ่อพระเจ้าอนุญาตที่จริงแล้วมารไปขออนุญาตพระเจ้าใช่ไหมครับในบทสนทนาในพระธรรมโยบแล้วก็บอกว่าขอทดสอบโยบผู้รับใช้ของพระเจ้าใช่ไหมครับ และพระเจ้าก็อนุญาตให้มารมาทดลองอย่างหนักเลยใช่ไหมครับในเรื่องของ ครอบครัวต้องสูญเสีย ทั้งบุตรชายบุตรหญิงภายในวันเดียวบ้านเรือนพังแล้วก็ ตัวเองก็ ต้องเจอโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมครับซึ่งเป็นแบบทดสอบที่ หนักหน่วงใช่ไหมการทดลองที่หนักหน่วงแต่ถึงกัน โยบก็ได้อดทนต่อการถูกทดลองใช่ไหมครับนั่นคือภาพที่เกิดขึ้นก็ทำให้ โยบก็ยินดียอมถูกทดลองในที่สุดก็ชนะจริงๆนะครับชนะก็คือได้รับสิ่งดีตอบแทนกลับมาอย่างมากมายนั่นก็คือความอดทนนานหรือในภาพในอีกด้านหนึ่งในความอดทนนานก็คือเมื่อเราเจอเหตุการณ์ ในชีวิตประจำวันเรามักจะเจอเหตุการณ์ที่ทำอาจจะส่งผลทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราต้องบ่นต้อง ไม่สามารถที่จะชื่นชมยินดีได้นะครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ ชีวิตที่ต้องตอบสนองในเรื่องของการมีผลของพระวิญญาณด้านนี้นะนะครับให้ตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยความอดทนนานใช่ไหมพระคัมภีร์บอกในบางฉบับในมัทธิวบทที่ห้าบอกว่า พูดถึงว่าความ เป็นไงครับอดทนยอมต่ำยอมเสียเปรียบใช่ไหมครับยอมให้เขา ฟ้องใช่ไหมครับหรืออะไรแบบนี้นะครับนั่นคือ ยอมจำนนยอมต่ำยอมเสียเปรียบนะครับนั่นคือภาพที่เกิดขึ้นนะครับนั่นคือเมื่อเขาขอเสื้อหนึ่งตัวให้เขาสองตัวเมื่อขอให้เขาให้เดินหนึ่งกิโล ต่อให้เขาสองกิโลอะไรเงี้ยนะครับนั่นคือภาพที่อดทนนานนะครับ นะยินดีนะครับยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางนะครับในภาษาฮีบรูนะครับ หมายความหมายตรงตัวนะครับก็คือการหายใจยาวๆนะครับนะครับ ในภาษาฮีบรูนะครับ มีความหมายตรงตัวก็คือเป็นคือการหายใจยาวๆในโรมบทที่เก้าข้อยี่สิบสองบอกว่าแล้วถ้าโดย ทรงประสงค์จะสำแดง การลงพระอาชญาและทรงให้ฤทธิเดชของพระองค์ปรากฏ พระเจ้าได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้ช้านานต่อผู้เหล่านั้น ที่เป็นภาชนะ อันสมควรแก่พระอาชญาซึ่งเตรียมไว้สำหรับความพินาศ มีพระคัมภีร์ใช้คำว่าพระเจ้าได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้ช้านานเอเมนไหมครับ นะพระเยซูนะทรงเป็นแบบอย่างยังไงมาดูด้วยกันพระเยซูทรงสำแดงลักษณะผลของพระวิญญาณแห่งความอดกลั้นใจอย่างไรบ้างนะครับประการที่หนึ่งนะครับพระเยซูทรงสอนให้อดกลั้นใจนะครับในมัทธิวบทที่ห้า ข้อสามสิบเก้าบอกว่าฝ่ายเราบอกท่านว่าอย่าต่อสู้คนชั่ว ถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่านก็จงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วยนะครับนั่นก็คือไม่ตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายความหมายนะครับในลูกาบทที่หกข้อยี่สิบเก้า ผู้ใดตบแก้มของท่านข้างหนึ่งจงหันอีกข้างหนึ่งให้เขาด้วยและผู้ใดริบเอาเสื้อคลุมของท่านไปถ้าเขาจะเอาเสื้อ ด้วยก็อย่าหวงห้าม นั่นคือพระเจ้าสอนให้เราทำดีตอบแทนการร้ายนี่ก็คือการแสดงออกของความอดกลั้นใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะประการที่สองนะครับพระเยซูทรงอดกลั้นพระทัยในความอ่อนแอของสาวกนะครับ พระเยซูทรงอดกลั้นพระทัยในความอ่อนแอของสาวกในมาระโกบทที่เก้าข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้าบอกว่ามีคนหนึ่งในหมู่ประชาชนทูลตอบพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าข้าข้าพเจ้าได้พาบุตรชายของข้าพเจ้ามาหาท่านเพราะผีใบ้เข้าสิง เด็ก อยู่ที่ไหน ไหนพอผีสำแดงมันก็ทำให้ล้มชักดิ้นไปมีอาการน้ำลายฟูมปากและขบเคี้ยวเคี้ยวฟันและตัวแข็งข้าพเจ้าได้ขอเหล่าสาวกของท่านให้ขับผีนั้นออกเสียแต่เขาขับให้ออกไม่ได้พระองค์จึงตรัสแก่คนนั้นว่าโอ้คนในยุคที่ขาดความเชื่อเราจะต้องอยู่กับเจ้านานเท่าใดเราจะต้องอดทน เพราะถึงไหนจง พาเด็กนั้นมาหาเราเถิดนั่นคือพระเยซู ก็ทนต่อสาวกนะครับ ในความเชื่อที่ยังต้องตอบสนองต่อพระเจ้ามาระโกบทที่แปดข้อสามสิบสามบอกว่าพระองค์จึงทรงหันพระพักตร์ดูเหล่าสาวกแล้วติเปโตรว่าไอ้ซาตานจงไปให้พ้นเพราะเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้านั่นคือพระเยซูก็ทรงอดทนนะครับแต่พระองค์ก็ทรงตำหนิเปโตรว่า เปิดโอกาสให้มารมาใช้ความคิดแบบนั้นนะครับประการที่สามนะครับพระเยซูทรงอดกลั้นพระทัยกับคนที่ทำผิดต่อพระองค์นะครับนี่คือแบบอย่างของพระเยซูนะครับทรงอดกลั้นพระทัยกับคนที่ทำผิดต่อพระองค์ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบหกข้อห้าสิบเก้านะครับ พวกมหาปุโรหิตกับบรรดาสมาชิกสภาจึงพา พยานเท็จมาเบิกปรักปรำพระเยซูเพื่อจะประหารพระองค์เสียนะนี่ก็คือมีคนมาปรักปรำพระองค์ใช่ไหมครับ ที่ทำผิดต่อพระองค์พระองค์ก็ทรงอดพระทัยนะครับในมาระโกบทที่สิบสี่ข้อสี่สิบหก บางคนก็ถ่มน้ำลายรดพระองค์ ปลดพระพัก เอ่อ พระพักพระองค์ตีพระองค์แล้วแก้พระองค์ว่าทำนายสินะครับและแกล้งพระองค์นะครับ และพวกคนใช้ก็เอามือตบพระองค์นะครับมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบพวกทหารของเจ้าเมืองจึงพาพระเยซูไปศาลาปริโทเรียมแล้วก็รวมทหารที่ ทั้งกองไว้ข้างหน้าพระองค์และเปลื้องฉลองพระองค์ออกเอาเสื้อ สีแดงเข้มมาสวมพระองค์เอาหนามสานเป็นมงกุฎสวมพระเศียรของพระองค์แล้วเอาไม้อ้อให้ถือไว้ในพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์แล้วได้คุกเข่า ลงต่อพระพักตร์ของพระองค์เยาะเย้ยว่ากษัตริย์ของพวกยิวเจ้าข้าขอทรงพระเจริญ แล้วก็ถ่มน้ำลายรดแล้วก็เอาไม้อ้อนั้นตีพระเศียรพระองค์ ปฐมกาลสิบเก้าข้อยี่สิบสี่นะครับ ปฐมกาลสิบเก้าข้อยี่สิบสี่แล้วพระเจ้าทรงให้กำมะถัน และไฟจากพระเจ้าตกลงมา จากฟ้าลงมาบนเมืองโสโดมและเมืองโกโมรานะครับนี่ก็เป็นตอนที่ เมืองโกโมรานะครับโลทที่อาศัยอยู่ที่นั่นเป็นหลานของอับราฮัมนะครับวิวรณ์บทที่สิบหกข้อที่สิบเก้ามหานครนั้นก็แยกออกเป็นสามส่วนและบ้านเมืองของนานาประชาชาติก็ล่มจมพระเจ้าไม่ได้ทรงลืมมหานครบาบิโลนพระองค์ทรงให้นครนั้นดื่มถ้วยแห่งพระพิโรธใหญ่หลวงของพระองค์นะครับ ลูกายี่สิบสามข้อสามสิบสี่ ฝ่ายพระเยซูจึงทรงอธิษฐานว่าโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอโปรดอภัยเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเขาก็เอาฉลองพระองค์จับฉลากแบ่งปันกันพระเยซูก็อดกลั้นพระทัยใช่ไหมครับ กิจการบทที่เก้าข้อที่สามถึงสี่เมื่อซาโลเดินทางไปใกล้จะถึงเมืองดามัสกัสในทันใดนั้นมีแสงสว่างส่องมาจากฟ้าล้อมตัวเขาไว้ซาโลจึงล้มลงถึงดินได้ยินพระสุรเสียงตรัสว่าซาโลซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไมพระเยซูก็ บอกกับเปาโลว่าพระองค์ก็ เป็นไงครับเพราะว่าเขาข่มเหงเปาโลข่มเหงคริสตจักรดังนั้นพระเยซูก็ เป็นไงครับไม่ยอมพระองค์ก็ มา พบซาโลทันทีนะครับและพระเยซูก็ ที่จริงพระเยซูอดทนมานานนะครับและพระเยซูก็สำแดงให้ซาโลเห็นซาโลก็ได้กลับใจในที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งทิโมธี บทที่หนึ่งข้อที่สิบหกแต่ว่าเพราะเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงได้รับพระกรุณาคือว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ได้ทรงสำแดงความอดกลั้นพระทัยทุกอย่างให้เห็นในตัวข้าพเจ้าซึ่งเป็นตัวเอกนั้นให้เป็นแบบอย่างแก่คนทั้งปวงที่จะเชื่อในพระองค์และรับชีวิตนิรันดร์ข้อความตรงนี้ก็คือคำพูดของเปาโลบอกว่าพระเจ้าได้ทรงสำแดงให้แก่เปาโลและพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระองค์ทรงได้สำแดงความอดกลั้นพระทัยซึ่งเปาโลก็ได้อธิบายตรงนี้ขยายความจากกิจการบทที่เก้าเมื่อสักครู่นะครับว่า พระเยซูได้อดทนต่อตัวอาจารย์เปาโลอย่างไรนะครับประการที่สี่นะครับ พระเยซูทรงอดกลั้นพระทัยของพระองค์เพราะรักเรานะครับ พระองค์ทรงอดกลั้นพระทัยของพระองค์เพราะรักเรา ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สี่ความรัก ย่อมอดทนนานก็คือพระเยซูอดทนนานต่อเรานะครับลูกาสิบห้า ข้อสิบสามต่อมาไม่กี่วันบุตรน้อยนั้นก็ รวบรวมทรัพย์ ทั้งหมดแล้วไปเมืองไกลและได้ผลาญทรัพย์ของตนที่นั่นด้วยการเป็นนักเลงตรงนี้ก็สังเกตว่าเป็นไงครับ พระเจ้าก็ อดทนต่อ บุตรน้อยที่หลงหายและก็รอคอยเขาใช่ไหมครับในภาพที่เขาเองหลงเจินไปจาก แผนการน้ำพระทัยพระเจ้าเหมือนกับเราเช่นเดียวกันก็ เป็นเหมือนกับคนที่หลงหายไปนะครับและบัดนี้ได้กลับมาหาพระเจ้าแล้วนะครับ ประการที่ห้านะครับ ทรงอดกลั้นพระทัยเพราะความคาดหวังในตัวเรานะครับ พระเจ้าทรงอดกลั้นพระทัยเพราะคาดหวังในตัวเราพระเจ้าคาดหวังให้เราเป็นไงครับกลับมาเดินอยู่ในแผนการน้ำพระทัยพระเจ้าใช่ไหมครับเหมือนในพี่น้องจำได้ไหมครับในสองเปโตรบทที่สามอาจารย์เปโตรบอกว่าได้อธิบายว่ามีหลายคนคิดว่าพระองค์ทรงเฉื่อยช้าในพระสัญญาพระองค์จึงเสด็จมาช้าใช่ไหมครับแต่ความจริงอาจารย์เปโตรก็ได้เปิดเผยว่าแท้จริงพระเจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยช้าในพระสัญญาของพระเจ้าแต่พระองค์ทรงอดกลั้นพระทัยไว้นานเพื่อจะรอคอยให้คนที่พระเจ้าเลือกสรรนั้นได้กลับใจเพื่อจะได้กลับมาหาพระองค์นะครับนะครับประการที่หกนะครับ ทรงอดกลั้นพระทัยเพราะทรงมีนิมิตเป้าหมายนะครับ ทรงอดกลั้นพระทัยเพราะพระองค์ทรงมีนิมิตเป้าหมายนะครับในฮีบรูสิบสอง ข้อที่สองบอกว่าหมายเอาพระเยซู เป็นผู้บุกเบิกความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์พระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขนเพื่อความ รื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ ทรงถือว่าความละอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญและทรงได้ประทับณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้านะพระเยซูก็อดกลั้นพระทัยในขณะที่ จะต้องไปที่ไม้กางเขนพระเยซูก็เป็นไงครับ รู้ว่าไม่ถือในความละอายนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญแต่พระองค์ได้ ยอมรับ ยินดียอมตายทนทุกข์ทรมานเพราะความบาปใช่ไหมแต่พระองค์อดทนต่อกางเขนเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ เราทุกคนที่เชื่อได้กลับมาคืนดีกับพระองค์และก็ได้รับชัยชนะและเบื้องหลังกางเขนพระเยซูก็ได้ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าใช่ไหมครับ หรือในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองก็พูดถึงว่าพระเยซูก็ถูกยกขึ้นอย่างสูงนะครับในฟิลิปปีบทที่สองนะครับข้อที่เจ็ดสุดท้าย แบบอย่างของพระเยซูคริสต์นะครับในการถูก ที่พระองค์ทรงมีผลของพระวิญญาณในการอดกลั้นพระทัยนะครับ อันที่เจ็ดคือพระองค์ทรงอดกลั้นพระทัยเพราะทรงมีพระปัญญาของพระเจ้า ทรงอดกลั้นพระทัยเพราะทรงมีพระปัญญาของพระเจ้านะครับในมัทธิวยี่สิบข้อยี่สิบแปดบอกว่าอย่างที่ บุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติแต่ท่านมาเพื่อจะปรนนิบัติเขา และประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก <coughs> นะฮะ วิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่เจ็ด ดูเถิดพระองค์ทรงเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆ และในตาทุกดวงและคนเหล่านั้นที่ได้แทงพระองค์จะเห็นพระองค์ และมนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะร่ำไห้เพราะพระองค์จะเป็นไปอย่างนั้นอาเมนนะครับนะฮะสังเกตว่าเมื่อถึงวันหนึ่งคนที่ไม่ยอมกลับใจเป็นไงครับ ก็จะต้องเสียใจนะครับจะต้องร้องไห้นะครับแต่เราซึ่งรู้จักพระเจ้าแล้ว ก็จะเป็นความชื่นชื่นบานเมื่อวันหนึ่งที่พระองค์เสด็จกลับมาดังนั้น เราเองซึ่งได้อด กลั้นบางทีอดทนต่อความยากลำบากในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าหรือการถูกต่อต้านการถูกข่มเหงในยุคสุดท้ายที่จะมาถึงเราเองก็เป็นคนนั้นที่มีสติมีปัญญาของพระเจ้านะครับก็เราจะอดทนนะรอคอยนะครับเหมือนกับหญิง พรหมจารีสิบคนใช่ไหมมี ห้าคนที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาเพราะเตรียมตะเกียงและเตรียมน้ำมันสำรองด้วยไม่ใช่เพียงแต่ตะเกียงที่จริงทุกคนมีตะเกียงหมดแต่ไม่มีน้ำมันสำรองเมื่อถึงเวลาพระเยซูเสด็จมาพระคัมภีร์ว่าหญิงที่มีปัญญานั้น จึง ได้ ไปอยู่ในราชอาณาจักรของพระเจ้านะครับดังนั้นเองการเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องของชีวิต อีกด้านหนึ่งก็คือการมีผลพระวิญญาณคือความอดกลั้น ใจใช่ไหมครับความอดกลั้นใจ เหมือนกับพระเยซูคริสต์ขอให้เราเองเป็นคนนั้นที่จะตอบสนองต่อพระเจ้าอย่าง ถูกต้องนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนต่อในเรื่องของ ผลดีของความอดกลั้นใจนะครับผลดีของความอดกลั้นใจนะครับ เอเมนนะครับเดี๋ยวเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าได้ อวยพรพวกเรานะครับ และสถิตอยู่ด้วยกับเราในการทำทุกสิ่งตลอดทั้งวันนี้ร่วมกันนะครับเอเมน